สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อๆไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องฟุตบอลเอ่ย กีฬาทัวร์นาเมนต์ต่างๆเอ่ย อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะนำเสนออย่าง ถ้าเป็นไปได้ก็แทบทุกทัวร์นาเมนต์นะครับผม ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ไม่ว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นลีกอ่าอังกฤษหรือลีกสเปนณตอนนี้นะครับ หรือลีกอิตาลีนะเบรกก่อนนะครับ เบรกสอง สองอาทิตย์สอง week เพื่อเปิดทางให้กับทีมชาติเข้าไปเตะในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับทีมชาติไทยเราก็มีคิวดวลแข้งที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในแมตช์ฟีฟ่าเดย์นะครับผมเพื่อเก็บ ranking ต่างๆ นานานะครับ ก็เตรียมทีมชาติเพื่อให้ได้เตรียมตัวในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆกันนะครับผม เรามาพูดถึงฟุตบอลระหว่างนี้เรามาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสักน้อยหนึ่งนะครับผม มีข่าวความเคลื่อนไหวนิดหน่อย แล้วก็ลงตารางการถ่ายทอดของ True เอช ดี ให้ด้วยนะครับผมพรีเมียร์ลีกนัดที่สี่ทับสามสิบแปดนะครับคู่แรกนะครับ ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสี่ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ True เอช ดี นะครับ True เอช ดี หนึ่ง เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ หมายเลข หกร้อย นะครับผม ก็ทาง True เขาลงลงตารางไว้ละตอนนี้มีอยู่สาม สามคู่ครับแอดไม่แน่ใจว่าจะเขาจะไป booking ที่ช่องไหนนะครับ ก็ลง True ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต ไว้ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวน่าจะ confirm กันระหว่างก่อนที่จะ kick off กันนะฮะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม คู่แรกนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ช่อง True เอช ดี หนึ่ง อ่า หมายเลขหกร้อยเป็นผู้ถ่ายทอด ก็ถัดมาก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับ พบกับเปิดเอนฟิลด์พบกับเจ้าป่านะครับ Nottingham Forest นะครับ เวลาสามทุ่มนะครับ ในวันเดียวกันนะครับ ก็ True เอช ดี หนึ่ง เป็นผู้ถ่ายทอดเช่นเดิมนะครับ ก็ลิเวอร์พูลนี่ยังฟอร์มแรงต่อเนื่องอยู่ครับ สามนัดยังไม่เสียประตูเลย นัดล่าสุดก็แดงเดือดก็ถล่มแบบแมนเชสเตอร์คาโอแทฟฟอร์ดมาศูนย์ประตูต่อสามแบบเด็ดๆเลยครับ ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลอยู่รองจ่าฝูงเลยครับณตอนนี้นะครับมีอยู่หกมีอยู่เก้าแต้มนะขออภัย แข่งสามชนะสามได้เจ็ดยังไม่เสียเลยครับ เนี่ยโอ้โหแบบแบบสุดๆเลย ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงอะโอ้โห เด็ดจริงๆ และเดาว่านะครับ เดาว่านะครับลิเวอร์พูลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ขนมเลยกรุบกริบเลยครับ น่าจะมีสองลูกขึ้นด้วยซ้ำไปอะว่าอย่างนั้นเลยอาจจะไม่เสียประตูนะภาวนาอย่าให้เสียเลยฮะ จะได้เก็บสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย อันดับเนี่ย ก็ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับเนี่ยอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งสามชนะหนึ่งเสมอสองยังไม่แพ้นะครับ มีอยู่ห้าแต้มนะครับมีอยู่ห้าแต้มนะครับนี่คือ สถิติของ Nottingham Forest ก็ตารางตารางแอดเอาไว้คลิปที่สองนะครับอยู่ท้ายคลิป cover ด้วยตีหนึ่งนาทีก็ สามารถเลื่อนเข้าไปดูได้เลย แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ในก็เหนือคำบรรยายครับก็ แหมเด็ดๆเลยครับโดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงแฮตทริกไปสอง สองแมตช์รวดละ สถิติก็ แข่งสามชนะสามนะครับก็มีอยู่เก้าแต้มได้คะแนนได้ลูกลูกได้นะลูกลูกที่ยิงได้เก้าลูกเสียสองลูกผลต่างเจ็ดอยู่เก้าแต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ ก็ไม่ถือว่าโด่งอะแอดคิดว่าถือว่าโด่งนะถึงแม้ว่าแต้มจะเท่ากันกับลิเวอร์พูลนะแต่ว่าฟอร์มเนี่ยโอ้โหเป้งๆเลยอย่างเงี้ย เทียบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เอ่ออยู่ลำดับที่หกนะครับแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งนะครับมีหกแต้มนะครับเนี่ยแพ้ไปแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแหมสุดๆเลยครับ ก็คือสุดยอดครับของของโทมัสแฟรงค์นะครับอืมดีกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ ส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดในช่อง True เอช ดี สาม ครับเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเช่นกันนะครับ สลับกันไปมาดูลิเวอร์พูลทีดู <laughs> แมนซิตี้ มาที่ฟูลแลมกับเวสต์แฮมครับ ในเวลาสามทุ่มเช่นกันนะครับ คู่นี้ยังไม่ firm นะครับว่าช่องไหนถ่ายทอดแต่แอดเดาว่าน่าจะเป็นช่อง เอช ดี สี่ ไม่สี่ก็ห้าก็หกอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับผมฟูลแลมเนี่ยณขณะนี้ณขณะนี้ในฟูลแลมเนี่ย ก็ไม่ขี้เหร่นะครับฟูลแลมเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบสองนะครับแข่งสาม มีอยู่สี่แต้มครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะแพ้หนึ่งนะครับแหมก็ยัง ก็ถือว่ากลางๆนะครับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับเป็นอ่าเป็นรองลูกได้เสีย เชลซีอยู่นะครับผม อ่าฟูลแลมเนี่ย ก็ผลต่างประตูเนี่ย ได้ศูนย์ประตูว่างั้นเถอะยิงสามเสียสามเป็นรองจากเอ่อจากเชลซีอยู่ ที่ยิงเจ็ด เสียห้าผลต่างอยู่สองนะครับเท่ากันเลยแต้มฮะ ส่วน เวสต์แฮมนะครับเจ้าขุนค้อนเนี่ย ของ อยู่ลำดับที่สิบสามแล้วก็ก็เป็นรองเป็นรองฟูลแลมอยู่หนึ่งลำดับนะครับแข่งสามชนะหนึ่ง แพ้สองมีอยู่สามแต้มก็มาผิดฟอร์มนิดนึงนะครับเปลี่ยนโค้ชบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับ จากเดวิดมอยมา มาเป็นอดีตกุนซือของทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้มาพักหนึ่งนั่นแหละ ก็ ยังไม่ปังแอดดูแล้วแหละ เมื่อที่ที่แล้วยังยังไม่ปังยังยังไม่ต่อเนื่องวูบวาบวูบวาบเป็นบางบางครั้งอะไรมาเนี้ย เอามาเจอฟูลแลมเนี่ยรอดูว่าจะออก ออกหน้าไหนนะครับคริสตัลพาเลสนะครับพบกับเลสเตอร์เนี่ยมีความเคลื่อนไหวจากเลสเตอร์นะครับ ชนะกฎการเงินชนะ ศาลอุทธรณ์นะครับชนะ เรื่องกฎการเงินก็ทำให้ แบบว่า เจ้าของทีมเลสเตอร์เนี่ยออกมาเปยเอ้ยเหมือนโดนกล่าวหาอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็คือยินดีด้วยครับก็คือไม่ไม่ท่านไม่มีความผิดไม่โดนตัดแต้มอะไรประมาณนี้ แต่พูดถึงฟอร์มณขณะนี้ไม่ยังไม่ปังนะครับ ยังไม่ปังเลยเท่ากับคริสตัลพาเลสเลยเลยถือว่า แต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้านะครับเพิ่งขึ้นชั้นมานะครับหลังจากตกชั้นไป ก็เข้าใจแล้วก็ฟอร์มทีม เพื่อ balance ให้กับ ลีกหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกเงินพวกทองอะไรมานี้ก็ให้ เขาคงบริหารให้มัน ให้มัน cover ใน จะให้เหมือนพรีเมียร์ลีกตอนที่อยู่พรีเมียร์ลีกไม่ได้พอตกลงไปพอขึ้นมาอีกทีเนี้ยก็ต้องมาว่ากันใหม่ งานหลักของเลสเตอร์นะตอนนี้ถ้าถ้าแอดมินเดานะครับต้องอยู่ให้รอดก่อนแล้วก็ว่ากันในเทอมหน้าในฤดูกาลหน้านะครับ อันดับล่าสุดอยู่อันดับที่สิบห้านะครับแข่งสามเสมอหนึ่งแพ้สองมีอยู่แต้มเดียวนะครับอ่าเขาก็เป็นรองแมนยูอยู่หนึ่งลำดับนะครับแมนยูอยู่มีสามแต้มเลสเตอร์มีหนึ่งแต้มนะครับ อ่าก็ก็มาดูคริสตัลพาเลซก็เป็นรอง ก็อยู่อันดับที่สิบหกนะก็เป็นรองลูกได้เสียเลสเตอร์อยู่หนึ่งลูกนะครับก็แข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองเช่นกันนะมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับก็ฟอร์ม ฟอร์ม พูดถึงคริสตัลพาเลซในฟอร์มหดหายไปจากปีที่แล้วเลยครับปลายฤดูกาลเนี่ยที่คว่ำลิเวอร์พูลได้คาแอนฟิลด์นะครับทำให้หลุดวงโคจร จากการคว้าแชมป์เลยครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นั่นแหละเด็ดจริงๆเลยแอดขับรถอยู่ที่ เอ็ม หก อยู่ที่นครราชสีมาปากช่องนะ โอ้เชียร์ตั้งแต่ <laughs> สุดท้ายก็คือกลับมาไม่ได้แพ้แพ้คริสตัลพาเลซไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะหลุดวงโคจรเลยนะครับ คู่ต่อไปครับไบรตันพบกับอิปสวิชโอ้โหไบรตันเนี่ยมาแรงจริงๆนะครับ อยู่อันดับที่สามของตารางนะครับแข่งสามชนะสองเสมอหนึ่ง มีอยู่เจ็ดแต้มนะครับแหม เด็ดจริงๆครับ คงไม่ต้องพูดมากครับเพราะว่าการันตีด้วยผลงานอยู่แล้วครับไบรตันพบกับอิปสวิชม้าขาวเนี่ย อิปสวิชเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับเป็นรองไบรตันอยู่หนึ่งลำดับแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองนะครับมีอยู่แต้มเดียวคาดว่านะครับไม่ต่ำกว่าสองลูกไบรตันน่าจะเอาชนะได้เพราะว่าไบรตันเป็นเจ้าเจ้าบ้านด้วยนะครับ คู่ต่อไปเลยครับ แอสตันวิลล่าพบกับเอฟเวอร์ตันนะครับช่อง True เอช ดี หนึ่ง เป็นผู้ถ่ายทอดนะไม่ต้องสรรพนามอะไรเยอะมากครับแอสตันวิลล่าเนี่ยน่าจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้ไม่ยากนะครับเอเวอร์ตันหากไม่เมาหมัดเหมือน เหมือน แมตช์ที่ผ่านมานะครับที่เจออะไรเจอบอร์นมัธใช่ไหม เออโดนน็อกไป สามสอง นะครับแอสตันวิลล่านะขนาดนี้ ผลงานเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ปังนะแต่แต่เขาจะปังขึ้นมาแน่ๆนะครับด้วย ตามสถิติเขาจะเป็นอย่างนี้นะแรกๆก็เฉยๆแบบว่ากลางๆตารางแมตช์สิบ กลางๆฤดูกาลเลยสิบนัดขึ้นไปเขาจะมานะครับณขณะนี้ก็แอคก็ถือว่ามานะครับแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่หกแต้มนะครับมีอยู่หกแต้มอยู่ลำดับที่เจ็ดเป็นรองเบรนท์ฟอร์ดอยู่ หนึ่งลำดับด้วยประตูลูกได้เสียต่างหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ อ่านั่นนั่นคือแอสตันวิลล่า ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่บ๊วยตารางเลยครับ ยังไม่มีแต้มเลยครับแข่งสามแพ้สามมีอยู่ศูนย์แต้มเท่ากับเซาท์แฮมป์ตันเลยครับแข่งสามเท่ากัน ก็แพ้รวดเลยครับก็ ก็รอดูชมต่อไปบอร์นมัธนะครับพบกับเชลซีนะครับช่อง True เอช ดี หนึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ บอร์นมัธเนี่ย ผลงานล่าสุดนะครับ ก็ แข่งสาม ชนะหนึ่งเสมอสองยังไม่แพ้นะครับมีอยู่ห้าแต้มนะครับ เป็นรองแอสตันวิลล่าอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ก็ถือว่า จะจะกระเถิบขึ้นนั่น หัวตารางแน่ๆล่ะติดตามรับชมกันนะครับบอลมานี่มาแบบประมาณนิ่มๆเลยครับ พบกับเชลซีนะครับนี่รอลุ้นเชลซีนะอยู่อันดับที่สิบเอ็ดยังไม่ปังนะครับแต่แต่จะปังแต่มีแนวโน้มว่าสัญญาณว่าจะปังนะครับแข่งสามชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สี่แต้มนะครับแล้วถล่มวูฟมานะหกสองนะเด็ดๆเลยครับ ก็ค่อนข้างจะจะมานะครับโมเมนตัมเขาจะมานะถ้าว่า หกสองแล้ว แอชชอลคูพาเมอร์สุดๆเลย ก็พบกับบอร์นมัธไปเยือนบอร์นมัธนะครับ ทู เอช ดี หนึ่ง เป็นผู้ถ่ายทอดเวลาตีสองนะครับคู่ดึกนะครับคู่นี้ ต่อไปสเปอร์นะครับแหมสเปอร์เพิ่งแพ้มานะครับสเปอร์พบกับอาร์เซนอลนะโหถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยครับสเปอร์ณตอนนี้เนี่ยตามตารางเราอยู่อันดับสิบนะครับแข่งสามชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สี่แต้มนะครับ ก็ หากหากไม่แพ้อีกก็ <laughs> ไม่แพ้หรอกครับจะคาบ้าน จะไม่คาบ้านหรือเปล่าอะไรนะเนี่ยไม่แน่เจออาร์เซนอลเนี่ย ของอาร์เตต้าเนี่ย ถือว่าผลงานดีอ่ะ ค่อนข้างจะ แม่อาร์เซนอลเนี่ยลุ้นแมตช์เจอไบรตันนะครับ จวนไปเจียนมานะครับเพราะว่า ไรโดนไล่ออกไงนะครับ วันนั้นถ้าไม่เจอถ้าถ้าไม่โดนไล่ออกนะคิดว่าน่าจะเอาชนะได้น่าจะเอาชนะ ไบรตันได้นะครับแต่สุดท้ายก็คือเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งด้วย อย่างน่าชมเชยนะไม่ว่าจะเป็นลูกโต้กลับลูก ลูกเขาเรียกว่าอะไรลูกสวนเอ่ยลูกตั้งรับและสวนโอ้โหอาร์เตต้าเขาทำเยี่ยมมากเลยส่วนสเปอร์นี่แอดบอกตรงแอดยังไม่ได้ดูเลยฟอร์มในฤดูกาลนี้ ด้วยศักยภาพของสเปอร์แมตช์นี้มันครับมันดูเดือดนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ทู เอช ดี หนึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับเวลาสองทุ่ม วันที่สิบห้านะครับ วันที่สิบห้า วูฟแฮมตันนะครับพบกับนิวคาสเซิลคู่สุดท้ายในวันที่สิบห้านะครับเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ True เอช ดี หนึ่งเป็นผู้ถ่ายทอด สถิติของวูฟนะครับไม่ดีครับอยู่ลำดับที่สิบแปดนะครับสามลำดับสุดท้ายเลย ก็ยังไม่ชนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองมีอยู่แต้มเดียวนะเท่ากับอิสวิตแล้วก็คริสตัลพาเลสเลสเตอร์อะไรประมาณนี้โซนท้ายตาราง ดูนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเนี่ย นิวคาสเซิลนี่อยู่ลำดับที่ห้าของตารางด้วย ผลงานสถิติแข่งสามชนะสองเสมอหนึ่งนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ก็เป็นรอง เป็นรองหัวตารางเป็นรองเขาเทียบนะครับจ่าฝูงเขามีเก้าแต้มนะพวกรองจ่าฝูงเนี่ย คะแนนรองจ่าฝูงนี่มีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ก็ เป็นรองลูกได้เสียอาร์เซนอลและไบรตันอยู่สองลูกนะครับ หากชนะได้เนี่ย ก็จะเป็นสิบแต้มนะครับก็เป็นลุ้นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ว่ากันไปนะครับ ทู เอช ดี หนึ่งเป็นผู้ถ่ายถ่ายทอดนะครับคู่นี้นะครับ แอดฟันธงว่า เซาท์แฮมป์ตันกับแมนยูเนี่ย แมนยูน่าจะเก็บสามแต้มออกมาได้นะครับ ถ้าหากไม่ได้ตัวใครตัวเผือกแล้วเทนฮาก พิมพ์คำว่า save เทนฮากไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอ่อคู่ที่สองเนี่ยแอดเดาว่าลิเวอร์พูลมาแน่ครับไม่ต่ำกว่าสองลูกแน่เจอกับฟอเรสต์ ชนะนะครับไม่ใช่ว่าคาแอนฟิลด์นะครับก็คือชนะ ชนะฟอเรสต์ไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับ ส่วนแมนซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดโทมัสแฟรงค์ เอ่อ จะตั้งรับหรือเปล่าตั้งรับและสวนกลับแล้วก็ speed บอลให้มันไวขึ้น กว่าเดิม แต่แอดยังเชื่อว่าแมนซีน่าจะเก็บสามแต้มไว้ในบ้านอย่างไม่ แบบไม่ไม่ง่ายหรือถึงยากเท่าไหร่ครับน่าจะเก็บสามแต้มได้ ส่วนฟูลแลมกับเวสต์แฮมเนี่ยแอดยังเชียร์ฟูลแลมอยู่น่าจะน่าจะมีแต้มนะครับคริสตัลพาเลซกับเลสเตอร์เนี่ย เชียร์ แอดจะเชียร์พาเลสนะครับคริสตัลพาเลสนะครับ ส่วนไบรตันเนี่ยไบรตันน่าจะมานะน่าจะเก็บสามแต้มกับอิสวิตได้ครับ ส่วนวิลล่าเนี่ยน่าจะเก็บสามแต้ม จากเอเวอร์ตันได้ไม่ยากนะครับ บอร์นมัธกับเชลซีเนี่ยคู่นี้เนี่ยแอดให้เสมอครับ สเปอร์กับอาร์เซนอล แอดเดาว่า น่าจะไปทางอาร์เซนอลนะครับน่าจะเก็บสามแต้มออกจาก ถิ่นสเปอร์ได้นะครับ สุดท้ายวูฟแฮมตันกับนิวคาสเซิลแอดว่านิวคาสเซิลน่าจะมีแต้มออกไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหนึ่งแต้มหรือสามแต้มนิวคาสเซิลน่าจะมีออกไปนะครับอืม ตารางนะครับแอดเอาไว้คลิปที่สองนะครับ เลื่อนไปดูได้เลยนะครับผม เอาละฮะก็คลิปนี้จะจะเดาถูกเดาผิด <laughs> วิจารณ์ถูกวิจารณ์ผิดก็ถือว่าเป็นความบันเทิงไปก็แล้วกันนะครับผมดูเพื่อความสนุกสนานไปแล้วครับ ก็แอดก็ไปดู ช่องไอดอลของแอดมาช่องกูรูทั้งหลาย ช่องนั่นแหละครับเป็นถือว่า เป็นกูรูเป็นต้นน้ำให้แอดนะครับที่มา ลองลองมาสัมผัสดูอะไรประมาณนี้ครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับพบกันวันที่ สิบสี่ สิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะนี้ขอขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในวันฟีฟ่าเดย์นะครับชมฟุตบอลให้สนุกนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็สวัสดีครับ